สวัสดีครับอยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญครับสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับเหลืออีก1วันนะครับใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับหลายคนนะครับก็หยุดงานนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับขอเดินทางกลับบ้านนะครับโดยปลอดภัยนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับวันปีใหม่ไทยครับหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองนะครับนะ ก่อนจะไปนะครับในคู่ preview นะครับเช่นเดิมครับขออนุญาตท่านสรุปผลก่อนนะครับคู่ preview เมื่อวานนี้นะครับศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเบิร์นลีย์นะครับทีมรองจ่าฝูงครับก็เอาชนะทางด้านนอริชซิตี้ครับไปที่2-1ครับก็เข้าเป้าครับ2วันต่อเนื่องแล้วครับสำหรับตัวแนวทางหน้าช่องนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับนอกเหนือจากคู่ preview นะครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับไปติดตามผมได้ที่ทางด้านชมรมครับทางเข้านะครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าอยู่นะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับที่ปักหมุดไว้ให้นะครับวันนี้ครับวันเสาร์นะครับโปรแกรมฟุตบอลนี่ค่อนข้างที่จะเพียบเลยนะครับ1คู่ถึง3ครับที่เข้าตาเป็นพิเศษครับไปที่ทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับไบรตันนะครับทีมอันดับ9ครับแข่ง31นัดครับมีอยู่47แต้มครับเปิดสนาม Amex Stadium ครับพบการมาเยือนของทางด้านสุนัขจิ้งจอกครับเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับ19นะครับรองบ๊วยนั่นเองครับแข่ง31นัดนะครับมีอยู่17แต้มนะครับลงเตะในเวลา3ทุ่มบ้านเรานะครับผลงานการเจอกันครับในเกมล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมครับต้องย้อนไปต้นฤดูกาลครับและในบ้านของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็จบกันไปที่2-2ครับส่วนฟอร์ม5เกมล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านไบรตันครับชนะ1เกมครับเสมอ2นะครับแล้วก็แพ้2เกมครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านคริสตัลพาเลซครับไปที่1-2ครับส่วนผลงานครับของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับผู้มาเยือนครับ5เกมที่ผ่านมาครับแพ้รวดทั้ง5เกมครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับไปที่0-3ครับทีนี้เรามาดูความพร้อมก่อนลงสนามครับของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านไบรตันครับของกุนซือฟาเบียฮูเชลเลอร์นะครับวันนี้ครับมีนักเตะที่ค้างสต็อกบาดเจ็บนะครับถึง8รายด้วยกันครับในขณะที่เยฟอร์ฟาฮเก้นะครับประการหลังตัวหลักนะครับวันนี้ก็พลาดลงสนามครับเนื่องจากติดโทษแบนนั่นเองครับโดยเกมนี้ครับก็จะส่งท่านชาวเปโตรครับออกสตาร์ทยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับคอยล่าสกอร์ครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านแมทธิวโอไรลี่นะครับรับบทเป็น playmaker ครับสนับสนุนครับในส่วนทางด้านผู้มาเยือนครับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ครับของพี่มาครับลูสนิสลอยนะครับวันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านแฮร์รี่วิงนะครับมิดฟิลด์นะครับที่ติดโทษแบนนะครับและที่สำคัญครับเกมวันนี้จะไม่มีทางด้านฟอร์กุนโดบูโอนานอสเต้นะครับกองกลางครับที่ยืมตัวมาจากสโมสรไบรตันนะครับเนื่องจากห้ามลงนะครับพบต้นสังกัดแม่นั่นเองครับตามกฎนะครับนะ เกมวันนี้ก็จะส่งทางด้านนะครับเจมี่วาร์ดี้ครับหัวหอกตัวเก่าครับยืนสตาร์ทเป็นทางด้านหน้าเป้าครับคอยจบสกอร์ครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านเบลเอลคลาสนูครับกับทางด้านเพชรสันดาก้านะครับเป็นตัวเชื่อมเกมครับก็ต้องบอกว่านะครับไบรตันนะครับเจ้าบ้านนะครับช่วงนี้ฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ4เกมที่ผ่านมาของพวกเขานี่ยังไม่ชนะใครครับอาจจะเป็นเพราะนักเตะนี่บาดเจ็บเยอะเลยนะครับตัดภาพมาดูที่ทางด้านฝั่งทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ครับถึงแม้ว่าพวกเขานะครับจะยังไม่ตกชั้นนะครับแต่ผมว่าในฤดูกาลนี้ยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับเนื่องด้วยนะครับแนวรุกที่ฝืดนะครับสนิทอย่างนี้ครับ7เกมนะของเลสเตอร์นะครับยิงคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแถมกองหลังก็แจกประตูเขานี่เป็นกอกเป็นกำเลยนะครับเสียประตูค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับไบรตันครับถึงแม้ว่าจะแผ่วไปนะครับช่วงนี้ครับแต่นัดนี้ครับกับการที่ได้ลงเล่นในบ้านของพวกเขานะครับเชื่อว่านะครับไบรตันนะครับยิงทะลุถึง2ประตูอย่างแน่นอนครับนี่ครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านไบรตันนะครับจะพิชิตทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับเก็บ3แต้มนะครับด้วยสกอร์ระยะห่างถึง2ประตูครับในส่วน FC ท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับพิมพ์มาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับในวันต่อไปครับ